มาพี่น้องกินข้าวบัดนี้ บ่ได้นั่งเก้าอี้กินโต๊ะกินโดนละ ข้าวเปียกไหม เฮ็ดโตนน้ำจากข้างหั้น โตนลงกะละมัง ล้างถ้วย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อเก่าพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ส้ม คืออยากกินแกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้ เลยจัดไปเลย ซื้อมาถืกพอดี ถืกหน่อไม้ส้มดีพี่น้อง บ่เหม็น ผู้เทื่อมาสิเหม็นเด้ เป็นหน่อไม้ส้มอยู่ในขวด หอมๆ นี่ คือจั่งหน่อไม้ส้มอีสานบ้านเฮาเลย ปลาแดกแจ่ว แจ่วบอง ซื้อไปกินเมื่อวานนี่กินบ่เบิด เอามานำพร้อม ปลาส้มทอดกับกล่องเก่า 2 อาทิตย์แล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ มาจ้า บ่เว้าหลาย กินเลย กินเลย อายฮวนๆ ควันฮวยๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ส้มก็ฮ้อน บ่หลายๆ บ่ได้กินฮอดปลาละ เวลาเบิดก่อนพี่น้องจ๋า <laughs> เที่ยงครึ่ง กินข้าวเที่ยง เที่ยงครึ่งก็จะไปลงบ่ายเนาะ แต่แนวฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ส้มกับแจ่วบองเข้ากัน เข้ากันทีเนี่ย ฝนตกรินพอดี บรรยากาศฝนตกริน กินแกงหน่อไม้ส้ม บ้านเฮาฝนตกแฮงก็ลัดปลาเนาะ <laughs> จักหน่อยก็ฮอดยามลัดปลาแล้ว ฝนใหม่ฟ้าใหม่ ฝนตกรินอยู่เบิดเช้าพี่น้อง ตลาดก็ไปยาก คนก็หลาย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้ม แนวมัก ซดน้ำก่อน แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก แซ่บมัน มันเคยบ่ได้กินดอกปลาดุก เวลาเบิดก่อนสิได้กินแต่หน่อไม้ส้มละ ฮ้อน แจ่วบองซื้อมาตลาดไทย มาเด้อพี่น้อง พากันได้หยังกินน้อ ปลาส้มทอดก็แซ่บๆ มีแต่แนวแซ่บๆ อร่อยทุกอย่าง ใส่ลูกโดด ไปแล้วเด้อพี่น้อง ยาวแล้ว